สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่วี Channel ค่ะ วันนี้แม่วีก็จะพาคุณผู้ชมนะคะ มาบำรุงบอนสีนะคะสำหรับบอนสีของคุณผู้ชมนะคะ ที่ไม่โตนะคะ ไม่แตกกอใบไม่ใหญ่ต้นไม่อวบนะคะ แม่วีมีวิธีนะคะ มีสูตรเคล็ดลับแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชม แม่วีจะทำเคล็ดลับยังไงนะคะ เราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ วัสดุและอุปกรณ์ของเราก็จะมีนะคะคุณผู้ชมนี่เลยค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ก็จะมีวิตามิน บี ต่างๆนะคะ วิตามิน บี สาม บี ห้า บี หก และ บี สิบสอง นะคะคุณผู้ชม ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับบอนสีนะคะทำให้บอนสีสดชื่นตลอดทั้งวันนะคะ ไม่เหี่ยวเฉาง่ายนะคะคุณผู้ชม แล้วก็มะกรูดค่ะแม่วีก็จะใช้มะกรูดนะคะ ก็จะมีความเป็นกรดอ่อนๆนะคะ ค่ะ แล้วก็ผิวของมะกรูดนะคะ จะมีน้ำมันหอมระเหยนะคะ ช่วยขับไล่แมลงได้ด้วยนะคะคุณผู้ชม มดแมลงในกระถางต้นไม้นะคะ แล้วก็ความเปรี้ยวความเป็นกรดอ่อนๆนะคะ ก็จะช่วยทำให้บอนสีนะคะ เพิ่มสีสันให้กับบอนสีให้มีสีสวยสดใสนะคะ ต่อไปแม่วีก็จะใช้นี่ค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะคุณผู้ชม จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ถ้าคุณผู้ชมมีจุลินทรีย์หน่อกล้วย หรือว่าจุลินทรีย์อย่างอื่นก็ได้เช่นกันนะคะคุณผู้ชม อันนี้แม่วีมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ แม่วีก็จะใช้อย่างนี้นะคะคุณผู้ชม ก็จะมีไนโตรเจนสูงนะคะ เร่งเขียวเร่งการเจริญเติบโตนะคะกำจัดเชื้อราทางดินได้นะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ เชื้อรามากับทางดินนะคะ และที่สำคัญก็ทำให้ดินร่วนซุยด้วยนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ จากนั้นแม่วีก็จะใช้นี่ค่ะ เพิ่มความนะคะเจริญเติบโตให้กับบอนสีนะคะ ค่ะ น้ำหมักขี้วัวนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ น้ำหมักขี้วัวนะคะก็จะมีนะคะไนโตรเจนฟอสฟอรัสนะคะแมกนีเซียมนะคะทำให้บอนสีสีงามมากขึ้นนะคะเจริญเติบโตเร็วนะคะคุณผู้ชม ใบใหญ่ต้นอวบและยังทำให้ดินร่วนซุยด้วยนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ ถ้าคุณผู้ชมไม่มีน้ำหมักนะคะ ให้ใช้ขี้วัวที่เป็นแห้งๆนะคะ ไม่มีขี้วัวนะขี้ไก่ขี้หมูก็ได้นะคะคุณผู้ชม ปุ๋ยคอกนะคะ ได้ทั้งนั้นนะคะคุณผู้ชม ก่อนอื่นนะคะแม่วีก็จะมาเริ่มทำนี่เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะแม่วีก็จะนำน้ำเปล่านะคะ สิบลิตรนะคะคุณผู้ชมแม่วีก็จะตัก ตักน้ำหมักขี้วัวนะคะ ก่อนที่เราจะตักน้ำหมักขี้วัวนะคะ เราคนก่อนค่ะนี่ค่ะ อันนี้แม่วีก็หมักไว้เป็นเดือนๆแล้วนะคะคุณผู้ชม ก็เหลือน้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่วีก็จะทำ หมักใหม่นะคะ นะคะ คนก่อนนะคะ จากนั้นเรา ตักเลยค่ะ ประมาณหนึ่งแก้วแบบนี้นะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชม แก้วแบบนี้นะคะแก้วดื่มน้ำของเรานี่นะคะ ใส่ไปเลยค่ะหนึ่งแก้วนะคะ จากนั้นนะคะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ ครึ่งแก้วนะคะครึ่งแก้วแบบนี้นะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะใส่ไปเลยค่ะ ผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วเราก็นำไปราดรดต้นบอนสีนะคะก็จะทำให้บอนสีเจริญเติบโตนะคะ แตกกอดีนะคะใบเขียวอวบลำต้นแข็งแรงค่ะ จากนั้นนะคะเมื่อเราได้นะคะปุ๋ยเร่งการเจริญเติบโตให้เขียวงามแล้วนะคะคุณผู้ชม เราก็จะมาเสริมนะคะ เร่งบอนสีนะคะให้เขามีสีสวยนะคะคุณผู้ชมใบมีสีสวยงดงามนะคะคุณผู้ชมนี่เลยค่ะแม่วีจะใช้นะคะ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ใส่ไปเลยค่ะหนึ่งฝาค่ะ จากนั้นนะคะให้คุณผู้ชมนะคะบีบมะกรูดนะคะใส่ไปเลยค่ะหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ นี่ค่ะ น้ำมะกรูดนะคะจะมีความกรดเป็นกรดอ่อนๆนะคะมีความเปรี้ยวนะคะซึ่งบอนสีจะชอบความเป็นกรดอ่อนๆนะคะเราใส่ไปเลยค่ะผสมเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมนะคะ นำมาใส่ป๊อกกี้นะคะ ค่ะใส่ป๊อกกี้ฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อเพิ่มสีสันให้กับบอนสีของเรานะคะ ให้มีสีสวยนะคะ ลำต้นแข็งแรงไม่เหี่ยวเฉานะคะคุณผู้ชมสร้างความสดชื่นให้กับบอนสีนะคะ ปิดฝาเลยค่ะ จากนั้นนะคะเรานำไปฉีดพ่นบอนสีนะคะเพื่อเพิ่มให้บอนสีของเรามีสีสวยนะคะคุณผู้ชม จากนั้นนะคะเราก็นำนี่ค่ะไปราดรดนะคะต้นบอนสีก็จะทำให้บอนสีของเรานะคะต้นใหญ่ต้นอวบกอใหญ่นะคะคุณผู้ชม ช้างเผือกใบบัวค่ะนี่ค่ะ กอเขากำลัง ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะคุณผู้ชมนี่เลยค่ะ กอเขาก็เล็กๆนะคะยังไม่ทันแตกกอดีนะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะลำต้นเขาก็ยังไม่แข็งแรงนะคะไม่มีสีสันให้เราเลยนะคะคุณผู้ชมแม่วีก็จะใช้สูตรนี้เลยค่ะบำรุงนะคะเขากอใหญ่ใบใหญ่นะคะต้นอวบค่ะเราราดรดเลยค่ะคุณผู้ชมนี่เลย ราดรดด้วยสูตรนี้เลยนะคะ บอนสีของเรานะคะก็จะใบใหญ่ต้นอวบนะคะก็จะแตกกอเร็วนะคะนี่ค่ะ นี่เลย เราลดไปเลยค่ะเราจะใช้รดสองอาทิตย์ต่อครั้งนะคะคุณผู้ชมเพื่อให้เขาแตกกอดีนะคะใบใหญ่ต้นอวบนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะคุณผู้ชมแม่วีก็จะบำรุงใบนะคะให้บอนสีของเรานะคะมีใบที่สีสวยนะคะคุณผู้ชมสีสันงดงามนะคะสีเข้มนะคะใบใหญ่ขึ้นนะคะแม่วีก็จะใช้นี่ค่ะฉีดพ่นเลยค่ะ ฉีดพ่นตรงกระถางด้วยนะคะคุณผู้ชม ค่ะป้องกันมดแมลงนะคะนี่เลย มดแมลงกระถางนะคะคุณผู้ชมเราฉีดพ่นได้นะคะใต้กระถางนะคะนี่เลยค่ะ ฉีดพ่นทางใบนะคะเสริมให้เขา นะคะ มีสีสันงดงามนะคะ บำรุงให้เขาสดชื่นตลอดทั้งวันนะคะ นี่เลยค่ะ สำหรับมะกรูดที่เหลือนะคะเราบีบใส่เลยค่ะบีบรอบๆเลยนะคะคุณผู้ชมนี่เลยค่ะ เราก็บีบรอบๆเลยนะคะไม่ต้องบีบให้ตรงโคนต้นนะคะคุณผู้ชมบีบรอบๆเลยนะคะ บีบเสร็จแล้วเราก็วางไว้เลยนะคะไล่มดไล่แมลงได้ด้วยนะคะนี่ค่ะสารหอมระเหยจากมะกรูดนะคะ คุณผู้ชมก็ลองดูกระถางนี้นะคะนี่ค่ะ ช้างเผือกใบบัวนะคะนี่ค่ะปลูกไว้นานแล้วนะคะเนี่ยลำต้นแข็งแรงนะคะแม่วีก็ใช้สูตรนี้นะคะบำรุงให้เขานะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ โอ้ยแตกกอเยอะเลยนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ โอ้ยใบเล็กๆน้อยๆก็นี่ค่ะโผล่ออกมาขึ้นมาอีกแล้วนะคะ นี่เลยค่ะคุณผู้ชม แตกกอเยอะลำต้นแข็งแรงนะคะ ใบอวบใบใหญ่นะคะสีสวยๆแบบนี้นะคะแม่วีใช้สูตรนี้เลยค่ะบำรุงนะคะ ทำให้เขาโอ้มีใบออกมาเยอะเลยนะคะคุณผู้ชม นี่เลยค่ะ สีของเขาโอ้โหสะใจมากเลยนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะโดนใจแม่วีเลยค่ะใช้สูตรนี้นะคะบำรุงให้เขาแตกกอดีนะคะ พร้อมกัดสีใบให้เขามีสีเข้มนะคะสวยงามแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชม ใบใหญ่สีสวยแบบนี้นะคะแม่วีก็ใช้สูตรนี้เลยนะคะ น้ำหมักขี้วัวนะคะบำรุงให้เขาแตกกอดีลำต้นแข็งแรงนะคะ แตกกอเร็วนะคะต้นอวบนะคะใบใหญ่ค่ะ นี่เลย โอ้ยสีสัน สวยงามนะคะ กระถางนี้กอเยอะมากเลยนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะแตกกอเร็วแตกกอดีนะคะนี่ค่ะ สวยงามนะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ ใช้สูตรนี้เลยนะคะ บำรุงให้บอนสีนะคะ ลำต้นอวบแข็งแรงค่ะ ช้างเผือกใบบัวนะคะสีสันสวยงามนะคะเป็นเอกลักษณ์ของนะคะช้างเผือกใบบัวนะคะใบเขาก็จะโอ้ยใหญ่นะคะ สีสันสวยงามนะคะ นี่เลย ก็จะมีสองกระถางนะคะนี่ค่ะ ต้นอวบนะคะกอใหญ่เลยค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะ คุณผู้ชมก็ลองนำสูตรนี้นะคะไปบำรุงบอนสีของคุณผู้ชมนะคะพร้อมกัดสีใบให้เขาสีสวยนะคะคุณผู้ชมแบบนี้เลยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่วีขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่รับชมคลิปแม่วีจนจบค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแม่วี Channel นะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ